ห่วงน้อยเนี่ยเอาไว้ด้านบนนะครับ ไว้ด้านบน ข้อลักษณะนี้ การเข้าวูซิ่งนะครับ เมื่อก่อนเขาเคยเอาผมไว้ตะข้างเหมือนกัน มาเดี๋ยวนี้มันต้องแล้วครับ เดี๋ยวผมอธิบายว่าทำไมเขาหมดจำเป็นต้องเอาผมไว้ตะข้าง อันนี้ประมาณทักสามรอบก็อยู่แล้วครับ ชัดให้มันงามเหีย จบแล้วครับ ผมมันอยู่ด้านเนี้ย อีกอย่างหนึ่งมันแบบเก๊กาแถวๆนี้เขาไม่ต้องมัวมันไหลถ้าเขาเนี่ยเหมือนเก่านะครับเขาแยกยีเนาะ วิธีขึ้นเขาก็ขึ้นเนี้ยครับแต่เท้าเขาข้างหนึ่งมันจะเหยียบลักษณะนี้ อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งจะเหยียบอ่ะเหยียบลักษณะนี้นะครับอีกข้างหนึ่งมันจะเกี่ยวเกี่ยวมาแล้วบิดเนี่ยมิด เออก่อนขึ้นไป แขนต้องแข็งแรงนะครับดูนะครับลักษณะนี้ปุ๊บ นี่นะอาจจะเกี่ยววุฒตันปุ๊บแล้วก็เงียบ ปุ๊บแล้วก็เอียด เหยียบ
ได้สอบถามข้อมูลจากผู้ฝึกหลายๆท่านนะ มีความรู้เรื่องเงื่อนเชือก นะครับ มันก็เลยไปได้ง่าย เนาะวันนี้ก็คงจะเป็นการฝึกในเรื่องของ การปฏิบัตินะครับ เดี๋ยวขออนุญาต
เช็คแถวครับ
ท่านผู้ฝึกเนาะ เดี๋ยวเขาจะถ่ายภาพร่วมกันสักครั้ง นะครับเชิญครูต่อครับ
เอาตรงไหนดีครับเอาหลังรถนี่เลย
เอารถเทศบาลเนี่ยให้เปิดได้ภาพ
เอาเอา
ครับจะเอา
พักแถว
ทั้งหน้าทั้งหลังนี้
เอาสองแถว
อ่ากับปุ้ยครับกับปุ้ย อ่าหนึ่งสองสามพลัง โอเคครับ เดี๋ยวครับ
เอาตรงนี้ครับตรงนี้ หน้ากระดานสองแถวเหมือนเดิมครับ พี่บอยแจ้งทางนู้นทราบหน่อยพร้อมยัง อันนี้ชุดพิเศษนะครับเนาะหน้านี่เนาะ เพราะที่ฐานเขาจะไปอยู่อาคารอันพุ่นนะครับ ที่ผมเตรียมสถานที่แล้วมัดกันไว้หมดแล้ว แล้วพอดีคืนนี้ ต้มแล้วหลอดไฟมันตกแล้วสายไฟมันฟองมันเปื่อยหั่น กลัวว่า เป็นได้รับอันตรายเนาะแล้วโครงสร้างมันก็ไปแล้วพ่อก็เลยว่ามาเนี่ยด้านนี้ดีกว่านะครับเอาตั้งแต่ที่ไหนเนาะ โอเคครับตอนนี้ภาคเจ้านี่เขาจะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่ง จะไปฝึกร้อยตั๋วก็คือแถวหน้าเนี่ยไปฝึกร้อยตั๋วนะครับช่วงประมาณสักสิบโมงครึ่งเขาจะมาแลกเปลี่ยนสับเปลี่ยนฐานกันกลุ่มที่สองอยู่ตรงนี้นะครับโดยการขึ้นเชือกคุณทิก เราเขาจะเวียนฝึกกันในภาคเจ้าลักษณะนี้นะครับจนถึงเที่ยงเขาก็พักรับประทานอาหารกลางวันเข้านี่กี่ที่ครับพี่ ตรงนั้น
ดีครับผม
สวัสดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวกลุ่มที่หนึ่งเอาไปพี่บอยเพื่อนพร้อมยัง พร้อมครับ ไปทางพุ่นนะครับฝึกด้วยตัวเอาจุดข้องนะครับโดยเฉพาะเน้นเน้นย้ำก็คือท่านที่จะไปแข่ง ที่ปุ่นมันจะมีจ้ำสี่ห้าจุดแต่ผมนี่เอาสามจุดคือท่านหัวเบรกมันเป็นจะได้ ถ้าเอาหัวเบรกโดดจ้ำยาวปุ๊บพอเบรกปึ๊กเบรกปึ๊กได้สุดยอดละเอาตั้งหลังลงนะไม่ต้องไปเอาก่อนเอาตั้งหน้าอย่างลงด้วยนะครับเพราะว่า ในการแข่งขันเนี่ยเอาตั้งหลังลงเนาะ หมดเรื่องลำเอาเอา แถวที่หนึ่งนะครับทีมที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งไปอัน เอาท้ายแถวนำเนาะ จับมือหมาย เมืองน้ อ๋อทดสอบกำลังใจสามสี่ฟุตอ่ะอัน
ก้าวไส้ มันก้าวขวา เน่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 
นี่ เอาตรงพักแถว เดินด้านในนี่ครับ
ลุกลุกลุกเอาหมวกหมด
ก็ พูดตามตรงก็ขึ้นขึ้นหุ่นถูกนะครับขึ้นรถคนละเที่ยวมันก็ ขึ้นได้ เวลาเดียวขึ้นไปถึง ทีแรกเอากระดิ่งไว้ละ แล้วก็บักคืนนี่มันพุดหายไปไหนหู หันเก้าอี้นะครับแต่ว่าเขาจัดจะดีสุดท้ายมันลงมันมันต้องกันหมดอ่ะ ยอมเลยครับ วันนี้นะครับฐานนี้ก็คือฐานฝึกเบสิกเฉพาะตัวในการขึ้นที่สูงเนาะปกติจะมาใจบันไดนะแต่เจ้าลองเอาโยนมาแล้วมันตึ้มเข้า มันเข้าหัว ก็เลยเอาบันไดมาดีกว่านะครับ เงื่อนที่เขาใจเนี่ยจะเป็น butterfly เวลาถ้าเขาเขาโยนเชือกขึ้นไปนะปุ๊บเอาเชือกใกล้หลายขึ้นไปปุ๊บเอาเชือกเมียแล้วว่าดึงมาปุ๊บแล้วก็เนี่ย butterfly แล้วเอาหลอกดึง butterfly อ่ะแล้วมันจะกระตุกลงมาง่ายนะครับ ลองกระตุกให้เขาดูดิเวลาลงมา ถ้าเอาขึ้นไปต้นมงต้นไม้นะครับไม่ใช่ตัวนี้ butterfly เดี๋ยวจะไม่ร้อนนะครับเนี่ยคือเราเก็บเชือกได้ละไม่ต้องปีน ไม่ต้องปีนไปเก็บ ความจริงถ้าเอาโยนขึ้นไปปุ๊บเป็นกิ่งไม้กิ่งอย่างมันก็เอาโยนไปปุ๊บมันจะคล่องพอดีอันนี้มันหูมันน้อยเดียวก็ซักโยนมาได้ก็เออเอามาได้เหรอฟังก็ฟังก็นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทุกท่านแบ่งเป็นสามคนทีละสามทีละสามทีละสามเนาะสามคนคือมาสวมใส่อุปกรณ์ พวกนี้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูว่าจะขึ้นจะได ขั้นตอนแรกนี่คือคือทุกท่านลองขึ้นด้วยตัวเปล่าก่อนแบบมีอุปกรณ์ทั้งอย่าง นะครับแต่คือท่านสวมใส่เนี่ยสวมใส่ อันนี้แล้วก็นี่ติดตัวไว้จะขึ้นเจือกเส้นเนี้ยด้วยตัวเปล่า ว่าจะขึ้นจะได นะครับบ่ต้องใช้ผู้ทรงผู้ซิกเนาะได้ดูการสาธิตการขึ้นตัวเปล่าแล้วหลังจากนั้นมาดูการสาธิตขึ้นด้วยผู้ซิกตรงนี้ นะครับสมมติถ้าจะนั่งได้ก็นั่งถ้ามานั่งก็บ่ปิดเนี่ยครับ มันเปี้ยเนาะเชิญครับ นี่เขาจะขึ้นเจือกด้วยตัวเปล่านะครับ อันนี้ผมมาขึ้นสูงนะขึ้นสักสองเมตรพอละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจ็บมือคือหู้เทคนิคมาได้นะครับเวลาขึ้นเขาก็
หัวขึ้นไปเอาค้านมาเลย
โอ้ขึ้นไปเอาค้านหันลงหันจะนี่ปกติมันจะใจเจือกใหญ่เนาะเขามันเจือกน้อยมันจะเจ็บมือแต่ถ้ามันเหมียงแต่มันก็ขึ้นถึงได้นะขึ้นถึงได้แล้วเขาไปแยกขึ้นตรงบนมือเนอะ
ประมาณสี่เมตร
วิธีขึ้นเขาก็ขึ้นเนี้ยครับแต่เท้าเขาข้างหนึ่งมันจะเหยียบลักษณะนี้ อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งจะเหยียบอ่ะเหยียบลักษณะนี้นะครับอีกข้างหนึ่งมันจะเกี่ยวเชือกมาแล้วบิดเนี่ยมิด เอ้ยก่อยขึ้นไป แขนต้องแข็งแรงนะครับดูนะครับลักษณะนี้ปุ๊บ นี่นะอาจจะเกี่ยวดันดันปุ๊บแล้วก็เงียบ ปุ๊บแล้วก็เอียด เหยียบ ปุ๊บ แล้วก็เหยียบ ลักษณะนี้นะครับได้ป่ะ เวลาลง เวลาลงค่อยๆคลาย แล้วก็ลง
อ๋อ
อ่าโอเคครับ อ๋อมันง่ายแขนต้องแข็งหน่อยนะโอเคแต่ถ้าขึ้นไปประมาณสักสองเมตรหมกผมก็เนาะ มาสูง ครับหมกเขาลงมาได้หมกตกหมกเย็บพอละ ต่อไป ขึ้นที่สูงนะครับด้วยใจภูสิก อันนี้เคยขึ้นกันอยู่ครับ เคยก่อน
บ่
เคยครับ
บ่บ่เคยครับแต่
ตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับมันขึ้นยังไงเนาะ
ขึ้นหมดเลยก็จะลง
ฮะ
ก็จะลงอย่างเดียว
อ๋อเราดึงขึ้นดึงลงครับวันนี้ เขาจะขึ้นทันดึงขึ้นดึงลง เส้นนี้ก็ได้เนาะ มันจะมีพูซิกอยู่อ่ามาดูใกล้ๆเลยครับ มีพลิกพูซิกอยู่สองอัน ห่วงน้อยเนี่ยเอาไว้ด้านบนนะครับ ไว้ด้านบน ข้อลักษณะนี้ การเข้าพูซิกนะครับ เมื่อก่อนเขาเคยเอาผมไว้ตะข้างเหมือนกัน มาเดี๋ยวนี้มันต้องแล้วครับ เดี๋ยวผมอธิบายว่าทำไมเขาหมดจำเป็นต้องเอาปุ่มไว้ตะข้าง อันนี้ประมาณทักสามรอบก็อยู่แล้วครับ ชัดให้มันงามเหีย จบแล้วครับ ปุ่มมันอยู่ด้านเนี้ย อีกอย่างหนึ่งมันแบบเก๊กาแถวๆนี้เขาไม่ต้องมัวมันไหลถ้าเขาเนี่ยเหมือนเก่านะครับเขาเนี่ยยี่เนาะ เหมือนเดิมเนาะ สมมติเขาเนี่ย เหมือนเดิมมันเนี่ยได้ปะ เนี่ยจ่างไงล่ะ อีอีเนาะ บอกแล้วปุ่มมันที่เขาต้องมาไหลมันนะครับเราต้องมาไหลแต่ตอนเนี้ยเขาจับไว้ตั้งกลางปุ๊บมันเข้าความเร็วง่ายแล้วเวลาตีมันก็ง่ายนะครับอันนี้มันจะยากและอย่างหนึ่งถ้าปุ่มอยู่ลักษณะเนี่ย มันจะได้รับแรงดึง ความแข็งแรงมันจะหายไปนิดนึง มันก็เหมือนแต่ว่าที่เขาแยกวัตถุนอตหายนะครับวัตถุนอตพอลำปุ่มมันอยู่กลางพวกมันห้ามแรงดึงเหรอมันจะห้ามแรงดึงนะมันก็อ่าประมาณนี้นะครับวงแรกเข้าลักษณะนี้แล้วมาเกี่ยวกับคาราบิเนอร์ ปุ๊บล็อกคือดี ห่วงที่สองอยู่ตรงเท้าเข้าเหมือนกันจับตัดปุ่มกลางนี่ครับ นี่ม้วนไปเลยปุ่มกลางจับลักษณะ กับม้วน สักสามถึงสี่รอบ อันนี้เอาไว้เหยียบนะครับ เอาไว้เหยียบ มัดคนเดียวหนาเดียวหนา มัดเองเจ็บเอง
นักเลงพอ <laughs>
ครูกือว่าว่ามัดเองเจ็บเอง บนไหวอาสมศักดิ์ศรีกว่า นะครับลักษณะนี้หูดขึ้นไปปุ๊บเช็คอุปกรณ์ปุ๊บแล้วก็เหยียบเวลาเขาจะขึ้น ทิ้งตัวดูก่อนนะครับเทคเทสเทสโอเคมาลุดจะขึ้นฮืดเท้าเหยียบก่อนปุ๊บ หูดตัวนี้ขึ้นไปปุ๊บ ดึงปุ๊บแล้วก็ย้อน ดูนะครับนั่งลงดูตัวนี้ตัวนี้ถ้ามือมันคือมันอยู่ลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นคลาย ตัวล่าง ปุ๊บแล้วก็ขึ้นเหยียบ ตัวนี้ปุ๊บปุ๊บ นะครับห้ามคือมันนี่แหละคือคาราบีนมันซื่ออย่างเดียวนะครับดูก่อนแล้วก็นั่ง อันนี้ขึ้นไปจนสุดเลยนะครับ ปุ๊บ ปด นั่ง
ไป ไป
ปด ปดอ่ะ
ลุงลุงบอกขึ้นได้กันนี่ลุงเบิ่มนี่ ฮะ
ได้
<laughs> เมื่อกี้นี่ได้ยังกะ
โอ้ลุงบุ้ม
เนี่ย
สุดแล้วก็มาแดะตรงนี้ แดะนี่ปุ๊บก็ลงวิธีลง วิธีลงคือท่านยืนก่อนนะ ยืนขึ้นก่อนปุ๊บ ปุ๊บนี่ลงมา
โหดลงอ๋อ
แล้วก็ห้อยลง แล้วมาปลดขาทำย้อนกัน นั่นก็ ขาย แล้วก็ยืน แล้วก็คลาย เน้นย้ำคือนี่คือว่า ช่วงตีนเท้ายาว เอาช่วงเท้ามาว่า ถ้าท่านแข่งสั้นมายาวมันเติมนะมันจะเป็นยี่เลย เนาะ วันนี้ผมจะจับเวลาขึ้นใครได้เร็วที่สุดผมมีรางวัลให้
ขนาดครู
ขึ้นลงได้เร็วนะ
ขนาดครูแซวให้
อิตาลี
อีนั่นแหละรู้
ผมขึ้นไปดีกว่า เกี่ยวคนละ
แต่ว่าให้กันฟ้าผ่า
บริการว่าวันนี้แต่เจ้าละ ขึ้นอันนี้กัน โอเคครับถึงปืนก่อนแค่ระบบ
โอ้โห มองหมากันเต้าเลยเว้ย
เวลาถอดนะครับดึงแค่ตัวเนี้ยผมตัวนี้ออกปุ๊บ มันจะง่ายเลยตัวเก้า
เขาเขาเห็นฝึกหมุนนี่ก่อนดีกันนี่
ได้ครับ
นี่เขาไปหมุนเขาลองหัดหมุนตัวนี้ก่อน
อ่ะโอเคครับเอาโคชิ่งมาเปิดอย่าฮัดหมุนตัวนี้ก่อน
ทำล็อกกัน
มีหกเส้นเอา เอาแจกคนเส้นเลยครับ
อืม
ตัวติดมีเดี๋ยวก็เอาที่เปื่อน
เอาแม่งลองหมุนเลย
ชูมือขึ้นเลยหมุนมวย
อ๋อ
เข้าถึงนี่จ้ามัน
นี่ครับ
อืมหมุนไปเลย
ลงก่อนที่นี่ก่อน
มัดสายนั่นเหรอ
อ๋อไอ้ขายาวแล้วไอ้หมุนหรอก
มันก็หมุนแค่เอาโป่งมาไว้ที่ไหน
เอ้า ผมไม่กลาง
อืม
ลอง
ได้เหรอ
ผมนี่ผมต้องติดก่อน
บนนี่ไม่ได้ อันนี้มันต้องอยู่บนอยู่แล้วมันได้
อันนี้อยู่บนนี่ตีน
ฮะ
แต่ว่าเยอะมาที่หัว
เออเจ้านั่นนะครับ
อ่า
อันสั้นอยู่บน
ลงมาลงมาลงมา
บัดต้องก็ได้จ้ะ
เจ็บมือนะถ้าขึ้นตัวเป่า
มาเอาเลยมาเลย
มา
ครับเดี๋ยวเอาทดสอบกัน
เอาตัวใหญ่ๆขึ้นก่อน
เออ
รอก่อนรอ
ขึ้นตัวเปล่าคนกัน ขึ้นตัวเปากันนะตัวเปาที่หวานแข็งง่าย
คือเส้นนี้ขึ้นตัวเป่าครับเส้นขึ้นเลย
เออ
เออเจ้ขึ้นตัวเปล่ากันอ่ะ
ที่ว่าเนี่ย เนี่ยเนี่ยจะได้ว่าแต่กี้มันจะได้ฮะอยู่ขึ้นตัวเปานะตีข้อจะได้นี่
อ่ะลองลองดูครับเอานี่ออกก่อน
ข้อมาทับที่ว่าข้อมาทับอะ
เอานี่ออกก่อน นี่ครับ
แต่ตอนตีข้อผม
เอาเนี่ยเอาปนออกก่อนเดี๋ยวจะฝาดใส่หน้ากัน
มอง เออปัจจัยเนี่ย
เดี๋ยวออกเลยออกเลยแม่งออกก่อนเลยเดี๋ยวขึ้นตัวเปล่ากัน
เอากันเอากัน เอากัน ลอง
เออนั่นมันรุดอ่ะมันต้องฝึก มันต้องฝึกเย็บมือ
โอ้อะไรล่ะ
อ่าเจ็บไหลเลยเอาอันนี้
นะ
แขนนี่มีอยู่ตีนมันยากปะ
ถ้ามีถุงมือใส่ถุงมือก็ได้
ตีนมันเนี่ย มันหูก้าไม่ตีน
หน้าเพราะว่าที่หัวหน้าโจ๊กมันบอกว่าปกติผมขึ้นมันมี
โคโค
ตีนมันหูก้าไม่เนาะ
ผมมันก็ เราไปเจอแข่งมันมันมีผมเขาจะขึ้นขึ้นไปปุ๊บแล้วเขาจะลงแห่งตังนี่ไปได้
อ๋อ อ๋อ
มันต้องขึ้นอย่างนี้
ชีสเนาะ
นั่นแหละครับ
อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แฮมไรแฮมไร
ตีน
แฮมไรแมว
ตีนเนี่ย
ได้อยู่หันหน้าหน่อยเอาหันหน้า
ฮะ
ตีนเนี่ยตอนงงตีนเนี่ยนี่
แฮมไรกะแซมไรกะ
ตีนะกะ
เนี่ยสิ
ข้างนี้กันนี่ครับนี่
มันต้องรู้ว่า
แฮมไร
อย่างนี้เหรอขึ้นนี่หน่อย
ผมบอกตีนไว้
อันนี้ปุ๊บ
อันนี้เขาต้องกัดแต่เคี้ยวเคี้ยวนี่นะเคี้ยวเนี่ยปุ๊บมัน
คน
อันนี้
ไอ้บาล่ะเดี๋ยวบอยอยู่ให้
ฮึบ หนึ่
พี่บอยดูด้วยนะพี่บอยดูด้วยหน่อย
ง หนึ่ง สองเออ
เชื่อเชื่อ
มันกำบัก สาม
เอาเลยเลยไม่เลยจะเอาตามใจ
ได้ละ สี่
กำลงมันอิดนะ
เก่งเก่งเก่งไอ้นอกนี่เก่งแต่นอกนะ
ก็จีก็ยัวเนาะไอ้นี่นี่ไอ้นี่เขาเขานั่นเลยละคลายมือได้ละอีน่ะข้างยำอีน่ะ
ตีนตีน
ลงลงไปปล่อยปล่อยปล่อยตีนรวมๆมาแล้วปล่อยตีนรวมเออนะครับเออนะเออนะลงนะนะนะ
เออได้ตี อ่าเก่งแต่ว่าเนี่ยลงเมียสองคน
สาม
นะเออลงประมาณนั้นนะครับ
เออเขาถามว่า
ไอ้นี่เก่งแต่ลงเนี้ยไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนฮะเพื่อนฮะ
เอาดิไปเอานี่มีแม็กเดียว
เออยำนี่
เฮ้
เนียนเลยเออ
เออ
ยำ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 เออนี่เนาะ เออตีรถอ่ะ
โอ้
แม็กเอา มึงดึงสามกำก็ถึงเล็กกระบะ มันอยู่ดีตีนไงมันอยู่ดีตีน ฮะ ไอ้สายนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่
หมุนนักหลุดยาก
เออแบบธรรมดาเฮ้ยเฮ้ย เอาท่าเฮ้ย
มานี่ยังเหมือนแล้วต้มเดียว
ไอ้อยู่ห้องน้ำแข็งเก่าหรือไม่เนี่ย แข็งเก่าหรือยังหมดนะ
ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวแก๊สบอกของขึ้นปื้ดปื้ดปื้ดเลยไม่รู้ แสงเลยรู้
เลย มันเองตกเองไม่เองพอ
ลงไปหามันแป๊บ ล็อกล็อก ผมได้กี่ข้าวจ้อนว่ะแป๊บ
เย็นๆเนาะแป๊ก
เดี๋ยวครับอันนี้ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนนี่ ปิดครับ
ติ๊กติ๊ก
แก๊สระบบของเลย แก๊สระบบของ นี่ ตัวนี้จับไว้นี่นะ ตัวนี้แขนเอาไปพันนี้ พันนี้ เนาะแล้วก็ลงมาเลย เอาดูครับต้องรีบมันกับพิษกับพิษครับมัน ผมไม่ได้นี่ผมมันเอาไว้อิ่มผมมีปัญหานะไว้ข้างก่อนไว้ข้างนี้จะได้ แต่ว่ามันรับแรงดึง
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยอันนี้ก่อนตีกันตีนะ
ตัวซาก็ตา
นาทีมันจะขึ้นไว้ลุบลุบลุบเนาะ
แล้วเอาตัวเนี้ยมาวนนี่เลย
โอ้ผมลงแล้วนะ ลงครับลงมาแล้วครับ
ไหนไหน
เนาะ
ไถลงไถลง
คนไรพวกอยากที่ขึ้นก่อน
นึกออกแป๊กลงเนี่ย เอาลงถึงเพื่อนเปิดอุปกรณ์ครับถึงจะนับ เอาล่ะ อยากได้ป่ะ
มันลืมมันลงไปกับหลังขึ้นนี่ สกัดนี่กับลาบตาเต็ม ย่ำย่ำ
โอ้ยด้วยความตกตึง
โอ้แป๊กใจวะเฮ้ย
แป๊กนี่พอยังแมงเหรอมีที่ขึ้นต้นไม้
มีโคล่ามีโคล่า
โคราชครับ นางไงอ่ะมีโคราช
สามจุดห้าแปด ถอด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 ตามไว้แล้วก็เดี๋ยวให้คนต่อไปขึ้นนะครับ
ไม่หันอันเนี้ย
อืม ครูครับนี่เขาเรียกว่าแบบไหนครับ
ตัวไหนครับ
เนี่ยขึ้นแบบนี้ครับ
เอ่อขึ้นมันไว้ในระบบ เอส เอฟ ที ตัวเนี้ยมันเป็น device
ดีไว้
ครับไอที่เราขึ้นในแค่ non device ทีนี้ขึ้นด้วย
อ๋อ
Prusik
ครับ
คือไม่มีอุปกรณ์ device ก็คือพวกอุปกรณ์ที่เรามี
อ๋อ
ในการเสริมครับ
ครับ
อย่างตัวนี้ก็เป็น chest chest หน้าอกนะครับจะใช้ใช้จับเชือกที่หน้าอก ตอนเนี้ยเรามาใช้ถ้าในการขึ้นลงเหมือน Prusik นะครับ ตัวแรกจะใช้แทน Prusik ตัวบนนะครับ ส่วน hand extender จะเป็นไอ Prusik ตัวข้างล่างเหมือนเมื่อกี้เลยแค่เปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ครับ
อ๋อครับครับ
จะมีอยู่สองตัวนะครับ คือคล้ายๆใจ ตัวนี้เป็น hand extender นะด้านขวานะครับ ด้านขวา นี่มีด้านขวาด้านซ้ายปกติเขาจะใจสองอันขึ้นขึ้นนี้ ขึ้นนี้ครับ ประมาณนี้เนาะ
อันหนึ่งใส่กับตีนอันหนึ่งใส่กับตัวแล้วครับ
ครับ แต่อันนั้นจะมีถึงตีนถึงถึงตัวครับใจแทน Prusik
อืม เหมือนกันเลย
อ๋อ
ขึ้นเลยพี่ขึ้นเลย
เหมือนกันเลยนะครับ พอถึงเวลาปุ๊บเราก็ดึง
ตัวนี้ที่ผมมามาสอนทุกท่านใส่ก็เพราะว่าเดี๋ยว เวลา
นี่มันจะง่ายกว่านะ
อืม
ถ้ามันเป็นรอบปุ๊บมันจะหลุดลงกับเดียว
เจ็บ ชำนาญก่อน
ขึ้นเลยจะได้เองครับ
นะครับขึ้น ลักษณะปีนนะครับ อย่างนี้ขึ้น
เชือกวน ขนาดนี้ครับ
แต่ถ้าฝึกคล่องๆนะครับฝึกคล่องๆปุ๊บบางทีอ่ะเราไม่ต้องจับตัวนี้ละ
แต่ถ้าเวลาลงเขาก็กดนิดหน่อยครับ
มันจะใช้ตัวนี้ดันลง แล้วตัวนี้ขึ้นไป นะครับอันเนี้ย
ใช่ต้องประคองไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ผมไหน ก็จะขึ้นแล้วเนี่ยขาเราเหยียบ มันก็เลยไปครับ
ต้องบอกปุ๊บผมเกิดเกิดกับตัวนั่นเนี่ย
น้ำหนักเราถ่วงอยู่
อืม
แต่การขึ้นก็คือแต่เนี้ยเอามาแทนบูติกเป็นอุปกรณ์ ในการในการลงนะครับ อย่างมีอุปกรณ์ เราจะเห็นเกจมันอยู่นะครับมันล็อกเชือกอยู่ นะครับ ในการลงนะครับให้เราเหยียบขึ้นไปนะครับดึงขึ้นนิดนึง สังเกตนะครับ กดลง ถ้าลูดลง ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ยกขึ้นนิดนึงเออเหยียบอยู่ นะครับ เหมือนกันหลักก็คือกดนิดนึง อันนี้ ต้องเอาตัวนี้ลงก่อนนะครับ ถ้าเราดันขึ้นมันจะไหลนะครับอันนี้ล็อก พอมันล็อกนะครับยกขึ้นนิดมันคือกดข้างบน แล้วก็ปล่อย ปล่อยล็อก ล็อก นะครับ นี่ใช้อุปกรณ์ถ้าไม่งั้นมัน ล็อกตายตัวนะครับ
เลย
ข้างบนกัน
ถ้าเกิดมันมีปัญหาตัวนี้ครับมันล็อก
นะครับ เราก็ยกขึ้นหน่อย
คือมันล็อกข้างเนาะ
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
มันขึ้นไปไหนมาได้แล้วเขาจะเซ็ตตัวนี้ลง
ไม่แน่
เขาเอาตัวนี้คล้องไว้นี่เนาะ
ครับ
แล้วนี่เขาก็พ้นตัวนี้
เนี่ยได้ แต่สังเกตมันให้ดู
พ้นตัวนี้ออกครับ
ง่าย
พ้นตัวนี้ออก นี่ลงมาเขาก็นั่ง แล้วตัวนี้มันมีปัญหาครับ มันมีเส้นลงแล้วบางบางครั้งเขาเขามาต้องใช้ตัวนี้เขาสามารถลอยตัวลงได้เลย เขาต้องมีเชือก
ในการลงนะครับอุปกรณ์
เพื่อที่อีก อย่างหนึ่งประมาณนี้ครับ
เราจะเห็นว่ามันล็อกอยู่ถ้าเรากดเนี่ย
มันต้องใช้เวลาเนาะ พอดีมันมีเวลา
เห็นเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านี่ล็อก
โอกาสที่ประตูเกตมันจะเปิด เนาะ มันจะ
อันนี้เปิด
มันจะออกเงี้ยเวลาเชือกหลุด นะครับ
รุดจบ
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นในการกดอ่ะ มันกดตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าอันเนี้ยโอกาสที่ประตูมันจะเปิดมีครับเพราะฉะนั้นเราถึงใช้ตัวบน ยกหน่อย
อ๋อ
อ๋อดันตัวบนเนาะ
เห็นไหมครับตัวนี้มันล็อกอยู่มันไม่หลุดบ่า
ดันตัวบนเนาะ
ใช่ครับ ในการขึ้นลง ใช้ในการลงนะครับปกติมันใช้ขึ้นอยู่แล้ว แต่เวลาลง
ขึ้นมันล็อก
อืมมันจะล็อก
แต่ถ้า ลง
แต่ถ้า
แต่ถ้าลงมันล็อกขึ้นขึ้นมันหลงขึ้นเปิด
มันมีสองจังหวะไงครับ สองจังหวะถ้าเราไปเปิดผิด โอกาสที่จะพอดีเราหลุดน้ำหนักมันดึง ประตูมาเปิดขึ้นมา
ห้ามให้ ตอนมัดเร็วที่สุดที่เขา
นะครับ
อืม
เวลาเขาจะลงเวลาเขามีปัญหาการเชือก
จบเลย ตกเลยเหมือนกัน มีอุปกรณ์ก็ต้องใช้ใช้ให้ได้ครับใช้ให้เป็น ตัวนี้ก็เหมือนกันลักษณะเดียวกัน กดมานะครับ มันจะติด มันไม่ล็อก แต่ถ้าเรากดบางคน ไม่รู้กด เห็นไหมครับ เปิดเลย
รีบ
พอมันเปิดอะโอกาสที่ว่าเชือกมันดิ้นหรือผลักมา
รีบรุดออกมา รุดออกมา
เชือกมันดิ้นผลักมาปุ๊บอ่ะเฮียเชือกหลุดออกมาปุ๊บจบ
หลวง
ล็อกไว้นะ
ใช่ครับ เนี่ยมันจะมีสองจังหวะ ต้องรู้จังหวะมันครับ เพราะฉะนั้น ที่ไปเรียนมาที่เขาบอกว่าเวลาใช้ hand extender หรือว่าตัวเชสนะครับ ให้เราใช้มือกดที่ด้านบน
เพราะว่ามันมี
ปลอดภัยที่สุด
ถ้าเกิดเอาขึ้นไปบน
นะครับ ประตูไม่เปิดด้วย มันอยู่ที่ล็อก
นะครับ
ใช้แค่มือกด
กดน้อยเดียวอ่ะ
ใช่ครับ กดนิดเดียวยกขึ้นกดปล่อย
ลงเลย
ยกขึ้นกดปล่อย ในการใช้เครื่องมือลงแค่นี้เองครับ เหมือน Prusik ใช้แทน Prusik แค่มันเป็นอุปกรณ์ device
ติดปุ๊บหนามตัวมันก็ลงก็บ่ลงแล้วมันรับแรงดึงอยู่นะ
นี่เขาทำไมไม่ไม่ทำปุ่มกดข้างบนนี้ด้วยฮะ <laughs> เนาะ
ปกติบางรุ่นถ้าเป็นเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งหรือดังๆนะครับ
อ่า
มันจะมีเชือก
อ่า อ๋อ
หรือว่าเราใส่เชือกก็ได้ แล้วก็ดึงลง
อืม
กระตุกเนาะ
อ่ากระตุกกระตุกเอาครับ
อืม
อ่าแต่มันจะมีรูอยู่
น้อยเดียวเนาะกดลงน้อยเดียว
มันอยู่ที่ใช้แต่บางคนเนี้ย มันไม่ฝึก
ท่านี่มันท่านี่มันใจนี่มันนั่น เปลี่ยนกดลงน้อยเดียว
นี่ก็เอามาฝึกไว้ปีนเหมือนกัน ฝึกให้มันคล่องๆแล้วก็มันมีหลายวิธีครับ มัน ตะเกียเราใช้มือลูบเองแต่ปกติที่ที่ครูเขาทำอ่ะ มันดูเหมือนง่ายมาก
อืม
ตัวเนี้ยชนไอตัวตัวแฮนด์เนี่ยนะครับ ชนตัวนี้ขึ้นขึ้นมาเรื่อย
ดันตัวโย
อืม
ๆปั๊บปั๊บปั๊บ
ตัวนี้ขึ้นได้แต่เวลาลงลงมา
ผ่อนแรงอ่ะ
อืม
ได้ลงมาต้องกดเหมือนกันสองตัวตัวนี้ก็ว่า
แต่ถ้าลงถ้าลงด้วยด้วยตัวเนี้ย
อืม
มันเป็นวิธีกรณีที่ว่าอุปกรณ์โดยตัวเรามีปัญหา ต้องใช้ตัวนี้ลง นะครับ แต่ถ้ามี ขึ้นไปปุ๊บก็มีการเปลี่ยนระบบอีก เอา figure eight มาใส่ อย่างเอาห่วง
อืม
eight ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปตัวนี้
กับเท่นี่นี่ กับนี่
ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่เหมือนด้วยตัว
ตัวนี้ที่ผมบอกเออท่านปีนปุ๊บเนี่ยเวลา
ทำระบบลงแล้วก็ล็อกกับตัวทำ
อืม
auto lock ทำเงื่อนจับ เสร็จแล้วอันนี้เราก็กดอันนี้ทีละตัว กด Prusik ทีละตัว แล้วเราก็ลงลงไม่ได้
เดี๋ยวก็จืด
อืม
มันจะง่าย
นี่เดี๋ยวเจือกมันจะรุด ต้องทำให้เห็นภาพก่อนตอนนี้ยังไม่เห็นภาพ
ครับ อันนี้ที่ครูเขาเขาสอนมานี่ อันนี้เอาไปฝึกฝึกเหมือนกัน ก็ยังยังได้ไม่หมด
อย่างทักถามครับ ถ้ามีแล้วเดี๋ยวผมขึ้นกันเบรกเบรกครับนี่เจ้ามีเบรกก่อน บ่มีเนาะ เอาฟังเลขแถวนะครับ ฟังเลขแถว หน้ากระดานแถวเดียวกิริยา นิ่งตามสบายครับ ท่านใดที่มีข้อสงสัยสักถามครับเกี่ยวกับการ คล้ายๆว่าที่ ช่วยตัวเรือช่วยเหลือตัวเก่าในการปีนเชือกขึ้นที่สูงครับมีครับมีข้อสงสัยสักถามครับ ครับ ส่วนเงื่อนต่างๆที่ว่าใจที่ว่าใจบูซิ่งนะครับมันเป็นเงื่อนคล้ายๆว่ามันจะขึ้นไปกับเก้าหนึ่งน้อยหนึ่งนะครับมันก็สามารถประยุกต์ใช้ได้นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านที่จะขึ้นไปเอาต่อเอาอย่างเนี่ยถ้าท่านมีอุปกรณ์เนี่ยผมว่าขึ้นง่ายนะเดี๋ยวผมมาขึ้นเยอะ เนาะ เอาต่ออย่างนะขึ้นเยอะครับแต่นะมันแดงก็ให้อย่างยิงขึ้นไปเดี๋ยวบนเมนนั่นนะเอาเชือกเส้นน้อย ยิงขึ้นไปเลยได้ก่อนได้ถุงท้ายเนาะโยนขึ้นไปปุ๊บ เอาถุงท้ายกล้องกล้องตัวนี้นะนะทำให้เขาก็ดึงเชือกนี้แล้วเกี่ยวกับสบายเลยเอาขึ้นไป ขึ้นไปเอาต่อขึ้นหลังเอาครับเนาะแต่ใส่ชุดดับเพลิงขึ้นเอานี่รู้สึกว่ามันป้อนะ เราก็ท่านไอ้บอกว่ามาได้แค่เดียวมันเล่นก็นี่นี่ เนาะครับโอเคครับถ้ามันมีข้อสงสัยสักถามเดี๋ยวผมให้ทุกท่านไปฐานด้วยตัวด้านนู้นอ่าแล้วก็
นี่กินน้ำไปเลย
ตอน พักรับประทานอาหารเนาะอ่ะหมดเวลาหมดเอ้า เอ้า
พักเบรกหลังรถน้ำมันน้ำเย็นหลังรถ
พักเบรกนะครับพักเบรกก่อน
หลังรถ
พักแถว เดี๋ยวพักเบรกแล้วปุ๊บแล้วก็ไปพูดเลยนะครับ
น้ำเย็นหลังรถนั่น น้ำเย็น
เห็นครับชุดนี้ชุดนี้ก็ไปตั้งหลังพวกครับ